สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมในช่อง นายหนังตะลุง Channel วันนี้ครับอยู่กับในรายการใหม่ซีรีส์ใหม่ซีรีส์นี้ผมจะสัญญาเลยครับว่าผมจะไม่ทอดทิ้งท่านผู้ชมเลยนะครับ อยู่กับในรายการ พูดคุยเรื่องเล่ากับนายหนังตะลุงที่ผมรู้จัก ก่อนที่จะไปดูรายการครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นการไม่พลาดกด กำลังใจ ลิ้นพันหมดเลยนะโอเคครับไปติดตามชมคลิปกันเลยเย้โอเคครับหนังคณะแรกที่ผมจะกล่าวถึงนะเนี่ยเขียนสลิปไว้เรียบร้อย คือหนังไก่ด้วยสอตะลุงบัณฑิตหรือว่าพี่กายที่เรารู้จักกันนั่นเองครับฝากไปถึงชมรมเมล็ดพันธุ์จูเนียร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็แชร์วิดีโอไปแล้วกันเนอะโอ้ย ผมสรุปมาแล้วไงผมนั่งสรุปมาตั้งนานตั้งหลายคืนก่อนที่ผมจะสอบไอรายการนี้มันจะมีสัปดาห์ละครั้งนะครับนะ <laughs> เขาบอกว่าคิดแต่คำพูดนี้จริงนะครับนะ เมื่อคืนก่อนเนี่ยผมก็เล่นแล้วก็เปิดจอร้องเพลงเหมือนนางน้องเดียวนั่นแหละ เนี่ย จะมาเข้าเรื่องกันเลย คือว่า นางเคยนุ้ยสอตะลุงบัณฑิตเนี่ย เขามาเล่นที่บ้านแต่บ้านผมหนึ่งคน ที่ผมได้เจอนะหนึ่งคนนะ แต่ก็ ก่อนพูดภาษาใต้แต่ก็ว่าปีกายเล่อยู่นี่นั่งเคยหนุ่ยซอตะลุงบัณฑิตแล้วก็โตนะผมอาจจะเล่นกันได้การเกลือนไปนิดหนึ่งบอกมันนานเลยจริงนี่ รายการที่มีชื่อว่า ผมเคยเจอกับนายนั่งคนในหมามังก็จะจำตึง3ตึง4 EP นะเพราะว่าผมรู้จักนั่งไม่ค่อยมาก เลยพี่แรงโดยนั่งเคยหน่วยซ่อตาลุงประดิษฐ์นะ นั่งขนาดนี้ถือว่าเป็นผีชายสุดที่รักเขาว่าได้ รู้ผีชายสุด นั่นแหละ คือเอาจริงๆนะ แกใจดีหมา ผมเล่าให้ฟังเลยนะตอนนั้นเนี่ยแกมาเล่นอยู่แถวบ้านแต่ทีนี้เนี่ยแกเนี่ยก็ใจดีบอกตอนนั้นเนี่ยว่าผมยัดเอาหรือสิผมไปเล่นกับผือกรถแต่จำไม่ผิดนะตอนนั้นแกเล่นกับทีมบานหลุงมี่หงชูแต่จำไม่ ทีมบ้านหลุงมี่นะแต่จำไม่ผิดนะยุคนั้นยุคปี7 5 8 5 9ตรงนั้นเลยผมอยู่ปอโจ้เลยนะว่าประมาณ57 57 58 57 5 9 5 8ตรงนั้นเลย มันก็เจือนกัน คือบอสจาตินี่ตึงเนี่ยผมได้เจอปีกายแค่คนเดียวผมได้เจอจ้ำส่วนตัวไปแล้วนี่ปีกายยังจำผมได้ไหมซึ่ง ผมได้ รู้กับแกไว้ครับแต่ มันนานเลยจริงนี่3-4 ปีแล้วนี่ เกือบมาปีแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ6 ปีได้แล้วมา7 ปีแล้วท่านผู้ชม 7-8 ปีแล้วนะ นะครับนะ เนี่ยรายการอะไร คือ มาแล้วชีวิตนายนั่งกับนายนั่งคนคนนึงกับนะ วันนี้กับใจทีมตัดต่อนั่งนรวิทย์เรื่องนั่งหนองนายนะซ้อครูชายผมตั้งชื่อให้เขาไม่ไปเลยนั่งหนองนายซ้อครูชาย นะ เหนื่อยจริง แน่แต่ผมเนี่ย โอเคครับ จาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นการพลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ นะครับนะ ปาไปด้วย เป็นไปด้วยเท่านี้ครับ สวัสดีครับ